ไม่โอเคที่ว่าคุณจะชอบการแสดงของคู่เพื่อนหรือว่าอะไรก็ขึ้นมาก็ตาม สิ่งสำคัญเลยคุณอย่าลืมว่าผมอ่ะเป็นพี่ชายนะครับ ผมขออนุญาตคือแบบว่าใครที่แบบว่าที่จิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย คือผมอ่ะไม่ชอบ คือผมแบบอย่าอย่าคือถามชอบได้ ต้องบอกว่าชอบได้ แต่มันไม่ควรที่จะเกินเลยเกินไป เข้าใจคำหมายปะถ้าเป็นไปได้แนทก็ไม่อยากให้มีการจิ้นแนทนุ่นไม่อยากให้มี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าน้องนุ่นเขาเป็นแฟนของน้องนุ แล้วนุเป็นใครนุเป็นน้องชายแนทใช่ไหมครับ นุเป็นน้องชายแนทซึ่งผมเป็นเพื่อนนุ่น การทำงานอ่ะทุกคนต้องรู้ว่าผมอ่ะมีหน้าที่เป็นผู้กำกับ ใช่ ไม่ต้องมาชมผม ไม่ต้องมาชมผมแล้วด่าน้องผม เพราะว่าถ้าคุณชมผม แล้วด่าน้องผม ผมมันจะด่าคุณ ให้คุณชมผม ผมก็จะด่าคุณ เพราะว่าอะไร เพราะคุณด่าน้องผม น้องผมอ่ะใครก็แตะไม่ได้นะ คุณอย่าลืมแล้วแล้วแล้วบางคนอ่ะ วันนั้นที่เกิดการคือที่ที่ผมไปเนี่ยที่คนเอารูปมาลงอะผมไปถ่ายไปถ่ายโปรเจกต์ก็คือไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลง ผมไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลง เข้าใจไหมครับ ผมไปถ่ายโปรเจกต์ cover เพลง ก็ไปบอกว่าไปเป็นเพลง เอ็ม วี ให้ให้นุ่นเหรอคะทำไมนุไม่ไป นุเขาไปครับ นุเขาอยู่อยุธยาอยู่กับนุ่น นุนุอ่ะเขาใกล้นุ่นมากกับมากมากมากอยู่แล้ว เขาอยู่ด้วยกันทุกวัน ผมเกี่ยวกับน้องผมอ่ะผมเกี่ยวกับน้องสะใภ้ผมอ่ะผมจับแขนอ่ะผมไม่ได้จับอย่างนี้นะทุกคน ผมจับแบบนี้ครับ นี่ นี่ นี่คือการให้เกียรติ ผมให้เกียรติที่สุด แต่ทำไมจะต้องมาชมผมแล้วว่าน้องผม ผมไม่โอเค ถ้าผมพูดวันนี้ แล้วคุณคนที่ตามชื่นชอบในผลงานของผม กับการที่ผมเล่นคู่กับนุ่น ถ้าผมพูดในวันนี้ แล้วถ้าคุณไม่โอเค เพราะว่าคุณเป็นคนจับจิ้น ถ้าคุณไม่โอเค ก็แล้วแต่คุณ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณว่าน้องผม เข้าใจไหมครับ ผมไม่โอเค ผมไม่โอเคนั่นคืออะไรทำไมมันแปลกตรงที่ว่าทำไมคนเราเขาเป็นครอบครัวกันน่ะ ผมเป็นพี่ชายนุ นุเป็นแฟนนุ่น ทำไมคนเราเป็นครอบครัวกัน ทำไมจะต้องมีคำพูดว่า คนนี้เหมาะกว่า คนนี้สมควรกว่า เนี่ย และอันเนี้ยเดี๋ยวผมผมผมเห็นจ่าๆเลย ไม่รู้เขาลบน่าจะไม่ลบหรอกเนี่ย น่าให้คู่นี้แต่งงานกันส่งมาดีน่ารัก ครอบครัวคุณเป็นยังไงอ่ะครับผมพูดจริงครอบครัวคุณเป็นคนยังไง หรือว่าครอบครัวของคุณจะต้องบอกว่า ถ้าน้องมีแฟน ถ้าพี่เหมาะกว่า ก็คือต้องเปลี่ยน มึงบ้าเปล่าจริง อันนี้พูดเลยมึงบ้าเปล่าครอบครัวเป็นยังไงอะครอบครัวคุณปกติเปล่า เออแล้วแซวอะไรกันอ่ะให้เกียรติเขาด้วย ครอบครัวใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้ครอบครัวผมนั่นคือการให้ความสำคัญซึ่งกันและกันการให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมันถูกต้องที่สุด นุ่นคือน้องสะใภ้ผมครอบครัวผมทำงานกันเป็นครอบครัวแล้วผมอยู่ด้วยกันผมอยู่ด้วยกันผมอยู่กันด้วยความรัก นะครับ ผมอยู่กันด้วยความรักผมไปทำงานให้นุ่นอ่ะทุกวันนี้ผมทำงานให้นุ่นผมมีตำแหน่งเป็นผู้กำกับ และผมได้ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะพี่วุ่นเป็นคนเปิดโอกาสนุ่นเป็นคนเปิดโอกาสเหนือเนตรเรคคอร์ดเป็นคนเปิดโอกาสให้ผมได้ไปถ่าย เอ็ม วี ได้ไปถ่ายถ่าย cover เพลงในวันนั้นเพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้ขึ้นไปอีก ผมขอบคุณเขา ผมขอบคุณเขาแล้วทำไมผมแล้วทำไมจะต้องไปจับว่าเอ้าเนี่ยไปถ่าย เอ็ม วี คู่กันน้องผมเขาอยู่ใกล้กันยิ่งกว่านี้อีก ป่วยจิตลองมาดูหน้างานมาดูดิเขาอยู่ด้วยกันทุกวันน่ะ ยังไม่ชัดเจนพออีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องอันนี้เอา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 ให้มันดีๆกูบล็อกเลยมันเขียนอะไรเนี่ย ฮะ ห่างผู้เขียนอะไรเนี่ย